เกลือแดงแกงเดือ เอ้ยทำไมกูมีแต่พวกอาคงอาโควะเราไม่มีพวกแบบตัวตึงๆเลยเหรอต้องมาละ น้องๆหนูๆก็อยากกระพริบตาละกันเปลี่ยนเมืองจานเมืองไหนอะแมปงูเขียวค่ะเออที่กูไม่เปิดไอ้นี่แม่งซิมมาสี่รอบแล้วโอเคค่ะ ปิดจอทุกคนจะไม่เห็นจะเห็นแค่หน้าผมเท่านั้นแล้วผมจะไปแอบ เฮียนนี้เนี่ยผมบอกเลยเฮียนนี้เนี่ยผมให้ทุกคนที่มาเจอผมคนแรก ผมไปแอบละ หาผมไม่เจอ คำใบ้คือนี่ครับ เร็วไปลากูมา <laughs> ดีไอ้ไอ้ไอ้เปิดก่อน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับผู้ชมนักกลาดไลน์ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน Ragnarok Landverse TH นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้ก็อย่างที่บอกมันคือ อี พี สองที่เราจะมาลุยกันแล้วก็จะมาแก้ไขประสบการณ์ที่เราผิดพลาดไปคนอย่างผมอะนะถ้าจะต้องเสียตังค์ไปซื้อหมวกงูนะ ผมลายใจว่ะถ้าผมจะต้องเสียเงินค่าซื้อหมวกงู เจ็ดพัน บาทนะเว้ยผมบอกเลยนะ แม่งไม่ภูมิใจหรอกเงิน เจ็ดพัน บาทเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะเอาไปซื้อของแบรนด์เนมมาใส่ก็ยังได้เลยนะนับภาษาอะไรนี่เรามาต้องมาเปิดเองดีกว่านะครับ หนึ่งหมื่น บาทนี่อย่างเงี้ยฉลาดคลิปที่แล้วโดนไป หนึ่งหมื่น แล้วยังไม่ได้คลิปนี้จัดไปอีก หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่น บาทถ้าเราได้หมวกงูสามใบถือว่าเราหลุดแล้วแต่ถ้าเราไม่ได้เลยอันนี้ถือว่าเราดวงไม่ดีโอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาขออนุญาตจัดหนักจัดเต็มเลยแล้วกันส่วนเงินที่ผมเตรียมมาก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจะทำการเปิดทีละสิบใบนะครับจนกว่าจะได้ รับรองว่าวิ love love เลยดี เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณนะกำลังใจของหนุ่ยไอ้ กำลังใจของหนุ่ย มาถ้าพร้อมแล้วก็ของอนุญาตอนุญาตสิบฟองแรกจัดปะ ยืนเลยยืนเปิดสิบใบแรก รอบที่แล้วก็เห็นแล้วจัดหนักจัดเต็มไปแล้ว จด เบสซิ่งเปก่อนเปจานคะอยากได้หมวกงูเปิดที่แมปงูเขียวค่ะ จะ จ้ากูจ้าไว้หมดก่อนอะสาวๆเกลือแดง เกลือแดงแกงเดือ เอ้ยทำไมกูมีแต่พวกอาคงอาโควะเราไม่มีพวกแบบตัวตึงๆเลยเหรอต้องมาละ น้องๆหนูๆก็อยากกระพริบตาละกันไป แปด หก ห้า สี่ สาม ชาโดเด็ก สอง หนึ่ง ครูมวยครูมวยมู เอินไหมล่ะ ใครไม่เอินอุ้ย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 ขิงขิงเออขิงเอออุ้ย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 ขิงเออ สร้างความเสียหายว่าความเร็วในการฟื้นฟู เอส พี ต่อครับอีกสิบฟอง ไปอีก หนึ่งพัน บาทคิดซะว่าเติมน้ำมันไปกับกรุงเทพแบบชิวๆใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ให้กับเรานะครับอย่าลืมกดให้กับเราด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าร้อยฟอง หนึ่งหมื่น บาทนี้ไม่ได้ผมก็อาจจะดีดตัวนะครับหรือว่าเคลื่อนย้ายพริบตายังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้กดดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ข้างบนเลยนะครับสำหรับเกมที่คุณสามารถที่จะจินตนาการเป็นตัวเป็นตนได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Ragnarok Landverse ที เอช และ Global เนี่ยฮะมาสิบฟอง ปักฮีเฮ้ยฮีเอาได้นะพี่ให้เลยร้อยหนึ่งเลยเว้ยร้อยหนึ่งเลยนะ รับไปเถอะไอ้หนูก็ไม่รับรัก ที่รักไม่รับรักฉัน ไปเลย เอ้า อีลูเทพอีลูเทพเอาไหม อีลูเทพพันหนึ่งเลยนะ เอาไอ้พออีลูเทพแม่งเอาเอาเอาฮีไปก็พอไปร้อยหนึ่ง เฮียเป็นไงล่ะ add เพื่อนก็แล้วขอบคุณก็แล้ว add เพื่อนก็แล้วเริ่มละเริ่มเราเริ่มไอ้นี่ละเริ่มเบ่งบานเขาเรียกว่าความสัมพันธ์เริ่มเบ่งบานละพร้อมครับ หืม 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 เอ้าชาโดมาดิ ฮึ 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 หมดไปอีกหนึ่งพันบาท แต่ได้อีลูเทพมาถือว่าดูดีอยู่ได้ได้โอลิโอลิพูดผิดได้โอลิเทพมาถือว่าดูดีอยู่นะครับผมอ่ะมาต่อ ภาพปิดตา กันตาย สมอ สมอ ฮี มีเดียม ปิดจอทุกคนจะไม่เห็นจะเห็นแค่หน้าผมเท่านั้นแล้วผมจะไปแอบ เฮียนนี้เนี่ยผมบอกเลยเฮียนนี้เนี่ยผมให้ทุกคนที่มาเจอผมคนแรก ผมไปแอบละ หาผมไม่เจอ คำใบ้คือนี่ครับ โอเคมีคนมาเจอแล้วนะครับผมคนแรก นี่เลยนะครับมันมาเทรดแล้วเด็ก เอาไป ไอ้นี่มันตาไวว่ะตาไวไตโว ขออนุญาตจัดต่อ อีกสิบฟอง ถ้าพร้อมแล้ว อัพ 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 อะไรอ่ะ เอ้ยมึงทำไมเซิร์ฟ global กูเปิดได้เอาได้เอาเซิร์ฟนี้มันกิฟเลยวะ เฮ้ย โอ้ หมดไปอีกหนึ่งพันบาท เปลี่ยนเมืองจานเมืองไหนอะแมปงูเขียวค่ะเออที่กูไม่เปิดไอ้นี่แม่งซิมมาสี่รอบแล้วโอเคค่ะโนวาดีสุดเออก็จริงนะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้สิบ ตรงนี้สิบโนวาผมไม่มีที่แอบอ่ะเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวไปแมปงูเขียวแม่งเรียกให้กูสกายเลยแมปงูเขียวมีวาร์ปเปล่าหำผมเล็ก <laughs> เก้า แปด เจ็ดโอ้ยฮีมาแล้วฮีมาแล้วฮีมาแล้วมารอกิฟเฟน หกสำหรับคนแรกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อะไร ทำไมมันได้ยากได้ยินต่อนะขออนุญาต โป๊ะ กันตาย เฮ้ยไม่มีชื่อขึ้นเลยอ่ะ หมวกแลไม่ออกเลยว่ะภาคนี้เอาจริงเออ เอ้ย เอ้ยแตกต่างกับคลิปที่แล้วแบบลิบลับ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยขออีกห้าฟองถามจริงกิฟกิฟแบบกิฟเลยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไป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 แมปเขียวให้ให้น้องเขาสบายใจไป เฮ้ยแมปงูเขียวสิบฟองข้างงูเขียวสิบตัวณหัวงูเนี่ยณหน้าทองนี่ณหัวงูแปด เก้าถ้ามึงไม่ออกนะกูตีตายหมดนะเนี่ยมึงดูดิ สิบ สิบใบสิบฟองเฮ้ยเราเปิดเกินงบแล้วยังเนี่ยน้องเราต้องเหลือเท่าไหร่ห้าพันใช่ไหม สิบใบสิบฟอง ใช้ได้วะเฮียอีรูเทพ เรียนเลดิก ได้มาพันห้า มาเถอะเจ้างูน้อย แล้วเรื่องบริหารงบกูก็ไม่เก่งด้วยเลย เอาละ สิบฟองสุดท้ายท้ายสุด แต่ไม่สุด เฮ้ยไปลากงูมา เฮ้ยน้องหนู ไปลากงูมาน้องหนูช่วยกัน อนุรักษ์งู เพื่อหมวก ที่งดงามของเรา เออไปลากมา สิบตัวสิบตัว สิบตัว สิบตัว เร็วไปลากูมา <laughs> ดีไอ้ไอ้เฮ้ยเปิดก่อน เฮียพิธีกรรมสูญสลาย แถมมีสิบฟอง เอาแล้วสำหรับเอ่อพี่ๆน้องๆที่น่ารักอยากจะบอกว่าผมรักทุกคนมากถ้าหมวกงูไม่ได้ออกมาก็คงเจอกันในคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับผมเตรียมตัวในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไม่ได้ลังเอียงแต่คนนี้แหละ ลูกรักกูละ ได้ไปสองร้อยละเนี่ย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ฮีไม่ต้องปั๊มเพราะกูเป็นสายไป อย่าลืมดาวน์โหลดด้วยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างบนเลยเจอกันครับผมสวัสดีครับผม